ภูเขาแล้วมันเป็น
วิวก็สวยอากาศก็ดี
อากาศดีสวย อยากมาอยู่ เพราะว่าเราอยู่ในเมืองเราอยากไปหาบ้านนอก
อ๋ออยู่อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่สารคามครับ
ค่ะ
สารคามอยู่ในเมืองเลยเหรอครับ
อยู่อำเภอเมืองค่ะ
อยู่มันห่างเมืองก็สิบโล
อ๋อก็
มันก็เป็นเท่ากับติดชานเมืองมาเหมือนกัน
ถ้าถ้าเหมือนอยู่ในเมืองนะครับบรรยากาศ
รอบเมืองรอบเมือง
ครับผม
บรรยากาศที่นี่เย็นสบายดีนะครับเย็นสบาย
เย็นสบายดีชอบอ๋อดี
ชอบชอบครับ
ชอบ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 
ขนาดผมก็ชอบเหมือนกันเลยมาที่นี่นะครับ
แล้วก็ก่อนจะมาถึงบ้านลุงพลนี่ก็นอนไปเต่างอย
เต่างอย
อืมครับ
กับอะไรวัดอะไรผา
อ๋อ
ผาแดน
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 สวยมากเลยเนาะ
สวยมากครับสวยมาก
สวยอันนั้นหา น่าจะเป็นหนึ่งในประเทศไทยเลยเนาะ
ใช่ครับสวยมากนะครับ
อ้าวมาแล้วครับนี่ยูทูบเนี่ยอยากดังมามาเนี่ยคุณป้าด้วยแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มามามา
มาเลยนะครับมาเลยนะครับ
มาสัมภาษณ์เลย
เดี๋ยว
เออเออขอบคุณ
จะเข้าสัมภาษณ์ด้วยกันนะครับ
เออได้ได้ครับขอบคุณครับเออขอบคุณนี่เพื่อนสัมภาษณ์มา
กำลังไลฟ์สดอยู่เลยครับสัมภาษณ์
มามาไลฟ์สดไลฟ์สด
มากันกี่ครั้งแล้วครับเนี่ยครับ
เชิญเชิญเชิญ
มาบ้านลุงพล
ฮะ ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกอ๋อ
อยากอยากจะมา
ครั้งแรกค่ะ
อยากจะมาอยู่
แต่ว่าติดตามประจำเลยลูก
อ๋อติดตามประจำนะครับ
อืมแต่ข่าวข่าวดูข่าวอยู่
วันที่สิบสี่มามาอีกนะครับสิบสี่มีมีงานสิบสี่เดือนหน้าครับ
วันที่เท่าไหร่นะคะ เออมีอะไร
พฤศจิกา
ใช่ครับพฤศจิกายนนะครับ มีขบวนรถแห่นะครับ
โอ้โห
โอ้ยร้านท่านน่าสนุกนะ
ไปพอดีมาก่อน อืม
แห่แห่แห่
ใช่ครับ
เรารำสวยเออเราชอบรำ
แห่แห่ไปใส่
แก้บนครับแก้บน
แก้บนครับแห่อยู่นี่ครับ
เหรอ
โอ้ให้แค่หมด
แก้บนเจ้าแม่ครับ
ป้าก็เป็นครูสอนนาฏศิลป์
เออน่าน่าสนน่าสนน่าน่า
อืม
ก็อยากมาลำอยู่
ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสก็จะมาจะมา
เออ
ครับถ้าว่างนะครับ
ครับผมครับผม
ค่ะ
ถ้าว่างเรียนเชิญมาเลยนะครับ
เรียนเชิญนะครับ
ไม่หันไปทางโน้นมาเด็บหน่อยสักหน่อย
ได้ได้ได้ครับ
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
จะได้จะได้บ้านจะได้บ้านเพื่อนหน่อย
อ๋อ
เออครับเออขอบคุณครับ
FC มาแต่
เออดีดี
มหาสารคามนะครับ
แต่ลุงพลไม่อยู่บ้านนะครับ วันนี้ลุงพลไม่อยู่บ้าน
ลุงพลไม่อยู่บ้านนะครับ
ไม่เออ
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่ไม่เป็นไรครับมาเห็นบ้านก็อุ่นใจ
มาเห็นบ้านก็ อืม
อุ่นใจแล้วนะครับ
เอออุ่นใจอุ่นใจครับ อุ่นใจกับเพื่อนครับ
ขอบคุณนะที่
ขอบคุณ
ขอบคุณนะที่ยังเห็นพวกยายอยู่
อ๋อครับผม
ขอบคุณน้องๆขอบคุณน้องๆขอบคุณขอบคุณ
โอเคครับ
ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดี
ครับขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ดีจ้ะ
อ่าวันนี้ครับ FC หมอหนุ่มนะครับ